สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้ว ข่าวด่วน แต่มาฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม นะครับ เป็นกำลังใจให้กัน นิทานเรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เอฟ ซี ครับ สนุกมากครับ คือตอนเนี้ย คือ มติที่ประชุมนะครับ เมื่อวานผมก็ไลฟ์สดไปแล้วเนาะ วันนี้ก็มาเพิ่มเติม มาเพิ่มเติมนิดนึง คือในนิทานนี้คือมีมติที่ประชุมให้กับผู้ใหญ่บ้านนะครับ บ้านสี่กอ นะครับ ให้ไปสอบถาม ถึง ดำแจ๊ะ นะครับ ว่า จะยอมให้เสียค่าปรับไหม มีสองทางเลือกก็คือหนึ่งเสียค่าปรับเข้าสู่กระบวนการ นะครับ หรือสองขัดขืน ก็คือไม่ยอมเสียค่าปรับ ทางเจ้าที่จะได้ดำเนินการแจ้งความดำเนินคดี ตามพรบบาดาล นะครับ ตอนนี้นะครับทาง เจ้าที่ก็รอคำตอบอยู่ จากผู้ใหญ่บ้านอยู่ นะครับ ทีนี้พี่ครับความหนักใจมันก็ตกที่ผู้ใหญ่บ้านนี่ครับ เพราะอะไรครับ เพราะผู้ใหญ่บ้านก็รู้ครับว่าไอ้แจ๊ะด่าด่าเขา ด่า ไม่ให้เกียรติผู้ใหญ่บ้านว่าผู้ใหญ่บ้านไม่มีความสามารถ ผู้ใหญ่บ้านไม่ปกป้องลูกบ้าน ถ้าไม่มีความสามารถก็นะครับนะก็อย่างว่าอะไรเงี้ยคือเหมือนโดนโดนดำ โดนดำแซะเนี่ยรูปรูปคม แล้วก็เหยี่ยมยาอ่าเรียกอะไรนะภาษา นั่นแหละคือดูถูกอะพูดสั้นๆก็คือดูดูถูกอะนะครับ คือดูถูกแล้วก็ไม่ให้เกียรติผู้ใหญ่บ้านอะไรเงี้ย ซึ่งผู้ใหญ่บ้านเขาก็รู้นะรู้เขารู้ครับ เขาดู ถามว่ารู้ยังไงก็มีก็ ยูทูบ คนในหมู่บ้านเขาก็ดูกันน่ะเขาก็ดูมันด้วยแหละ <coughs> นะครับ เขาก็ดูมันด้วยเขาก็ดูหลายๆช่องแหละไม่ใช่เขาไม่ดูทีนี้ผู้ใหญ่บ้านก็รู้ ทีเนี้ยความหนักใจมันอยู่ตรงที่ว่า ผู้ใหญ่บ้านจะกล้าเข้าไปบอกหรือเปล่า ตอนเนี้ยทางหน่วยงานเขา รอ หน่วยงานเขารออยู่ นะครับคือต้องได้คำตอบถ้าเข้าร่วมถ้าเสียค่าปรับ เจ้าหน้าที่ก็จะทำการลงตรวจสอบ แค่นั้นแต่ถ้าไม่เสียค่าปรับ นะครับ เจ้าหน้าที่ก็ต้อง เจ้าหน้าที่ก็ต้อง ดำเนินคดี ตามกฎหมาย นะครับ แล้วผมเป็นอีดำนะไม่ต้องเสียไม่ต้องสู้เอ้ยไม่ต้องเสีย นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเสียค่าปรับ นะสู้ไปเลยไม่ผิดนะครับสู้ไปเลย ใช่ไหมครับไอซี เมื่อคุณคิดว่าคุณไม่ผิดสู้ไปเลยไปกลัวทำไมอ่ะจริงป่ะ ยังไม่เสียไปกลัวทำไมสู้ไปเลย ใช่ไหมครับอืมแต่ตอนนี้ปัญหาคือผู้ใหญ่บ้านได้เข้าไปคุยอย่าง นะครับ ผู้ใหญ่บ้านได้เข้าคุยดำแจ๊ยัง นะครับแต่เนี้ยความหนักใจความกดดันมันก็อยู่ที่ผู้ใหญ่บ้าน นะครับ นะ ผิดก็ว่าไปทางผิด นะครับการประชุมการการหาทางออกกันการอะไรกันก็เป็นสิทธิ์ของทุกท่าน แต่คนมันทำผิดก็ต้องทำผิด จริงไหมครับ จริงไหมครับ อืม เพราะฉะนั้น วันนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้ทุกคนก็รอติดตามเรื่องนี้อยู่ใช่ไหมครับ คือยังไงไม่รอดอยู่แล้วคดีบ่อบาดาลยังไงก็ไม่รอดทุกท่านท่านบอกว่าทำอะไรมันไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ รอดไหมล่ะ ผมถามทุกคนหน่อยว่ารอดไหมล่ะ ไม่มีรอด จะช้าจะเร็วแค่นั้นเอง เล่นกับคนที่มีเหลี่ยมอะนะครับต้องจัดชุดใหญ่ให้มัน นะครับ นี่ขนาดหลักฐานคาตานะ นะครับ ขนาดหลักฐานคาตานะ ยังแวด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 ดูปากเห็นไหมครับ เห็นปากยังครับ อันนี้ปากกล้าขาแข็งไอ้ดำ นะครับ เพราะฉะนั้น ฟังให้ดีครับท่านไม่ไม่รอดครับ ในคดีบ่อน้ำมันเนี่ยในฐานเนี่ย นะหรือบ่อบ่อบาดาลเนี่ยไม่ต้องบ่อบ่อน้ำมันหรอกไม่ต้องไปเลี่ยงหรอกเราเล่านิทานอยู่แล้ว บ่อบาดาลเนี่ยไม่มีรอดหรอกครับเชื่อผมให้ดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นจะช้าจะเร็วเท่านั้นเองตอนนี้นะครับการทำงานของเจ้าที่มันช้า เพราะมันเรียกคนเหลี่ยม เรียกคนหัวหมอ เรียกว่าคนหัวหมอคดีบ่อบาดาลยังหัวหมอคดีป่าละเมาะก็ยังหัวหมอหัวหมอทุกอย่าง แล้วลองคิดดูว่าจะคดีใหญ่คดีตุ๊กตาจะไม่หัวหมอหรอครับ ผมถามหน่อย คดีตุ๊กตาจะไม่หัวหมอนะครับลองคิดดู คดีบุกรุกป่าละเมาะเจ็ดไร่ ก็ยังหัวหมอ แปลงที่สอง <coughs> ที่ซื้อต่อทั้งศอกก็ยังหัวหมอ บ่อบาดาลก็หัวหมอ และคดีใหญ่จะไม่หัวหมอนะครับ ทุกวันนี้ ผมทำให้สังคมได้เห็น พฤติกรรม ของอีดำแจ๊ะมากขึ้นเห็นไหมครับ ทุกคนเห็นหรือยัง ตอนที่พ่อเพกโดนไม่มีอาการอย่างนี้นะไม่มีโวยวายไม่มีการด่ากันไม่มี นะครับ ไม่มี แกรับจบ เจ้าหน้าที่อะนะครับ ยังคุยกับผมเลย ผมถามเจ้าที่ว่า ทำไมบ้านพ่อพระเอกทำไมไม่ลงมาหาทางแก้ เจ้าที่บอกว่าอ๋อ พ่อพระเอกเขาง่าย เขาไม่ใช่เรื่องเยอะ เหมือนดามแจ๊ะเหมือนบ้านหลังนี้ ก็เลยคุยกันง่าย เพราะบ้านหลังนี้คุยยาก เจ้าที่ลั่นคำนี้นะครับ นะครับ เจ้าที่ลั่นคำนี้นะ ว่า บ้านพ่อพระเอกอะคุยง่าย นะครับ คุยง่าย มันเลยจบง่าย นะครับ อืม แต่ว่าบ้านอีเนี้ย บ้านผู้หญิงคนเนี้ย คุยยาก เราต้องใช้ขั้นตอน ให้ถูกต้อง อย่างบ้านพ่อพระเอกเนี่ย ตรวจสอบปุ๊บ เรียบร้อย นะครับ ก็เสร็จ ไม่มีอะไร เสียค่าปรับ พร้อมคำแนะนำ นะครับ แต่บ้านหลังนี้มันคุยยาก เจ้าที่ลั่นคำนี้เลยนะครับ ผมบอกไว้ให้ นะครับ แกก็รู้ครับ ไม่ใช่แกไม่รู้ว่าเจ้าที่อ่ะ นะครับ ลูกน้องถูกด่าถูกอะไร แกรู้ครับ นะ แต่ก็ฝากเจ้าที่ด้วยนะครับ ตรงตรง ตรงไปตรงมา อย่าไปสงสารว่ามันเสียลูก นะ เออ ฝากไว้ให้คิดด้วย ผิดคือผิด นะครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้คงจะประมาณนี้ ก็ผู้ใหญ่บ้านอ่ะ ผมก็ยังงงอยู่ว่า ผู้ใหญ่บ้านจะเข้าไปยังไง ใครจะเป็นผู้เสี่ยง นะครับ ก็รอติดตามชมสิครับนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด ซับสไครบ์ ครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ